สวัสดีครับ
ถามจริงๆ6 ชั่วโมงจริงไหมคะ
ประมาณ12 6 ชั่วโมง เขียนหรอก
มา12 นาที พี่ไม่งั้นหนูจะนอนแล้วนะ นั่นก็เช้ามันจะมาเอาดีๆพี่6 ชั่วโมงคืออะไร
ไม่บอก มีแต่ความลับวันนี้
โอ๊ยบอกเถอะแต่เราจะถ่ายแล้วเนี่ย
ก็ถ่ายอยู่นี่ไง
ฮะ
อ่านแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จริงปะ สวัสดีค่ะอุ้ยมันเช้าที่สดใสของเราช่วงนี้จะมาถ่ายคอนเทนต์กันแล้วแบบว่าแค่6 ชั่วโมงเองใครๆก็ทำได้ไปใช่ไหมคะพี่สวัสดีค่ะ6 ชั่วโมงคือแบบชิลมากบอกว่าการถ่ายคอนเทนต์แต่ละทีนี่คือเรามีความสุขมาก12 ชั่วโมงลากไป24ก็ยังชิล
เออทั้งวันยังได้เนี่ย
ใช่ที่จริงแล้วอะ
เออจัดไป
ไม่ง่วงเลยไม่ง่วงเลยอ่ะ ไม่ง่วง
อันนี้พูดจริงป่ะพี่ ฮะ
อุ้ย
ใครอ่ะพี่เชอร์เหรอ
รายที่สาม
แพนเค้ก
รายที่สามครับ
นี่ฮาว ทำอะไรแพนเค้ก
อ๋อคืออัดเอาไปทำว่าใครมาที่หลังเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
โหคอนเทนต์อะไรเนี่ยเอาเดทมาก
แรงมาก
สวัสดีครับท่านผู้ชม
นั่งนี่รอก่อน เดี๋ยวลุกให้นั่งนี่ก่อน กินไหมอันนี้
อันนี้ นั่งไหนเร็ว
นั่งในใจเรามันเช้าเข้าใจ
เพิ่งตื่นเนาะ
นี่ตื่นนานแล้วเนี่ยตามมันตื่นนานแล้วเนี่ย ไป โอ้โหหนูว่าโซฟามันเล็กไปพี่โอ้โห อุ่น อุ่นเนี่ย
มาวันนี้รู้ไหมว่าวันนี้เรามาเปิดรายการอะไรรายการอะไรกัน
รู้
อ้าวว่ามา
ไม่รู้ไม่บอกนี่
เราเล่น <laughs> เอาว่ามา
อ่ะจริงๆรายการนี้ก็คือจะเป็นรายการ Girl in the City อ่ะของพวกเราอ่ะ
โอ้
ลองมาทายกันเล่นๆคิดกันเล่นๆว่ารายการเนี้ยเฮ้ย
กิน
กินเลยเหรออ่ะลองพูดมาแต่ละคนว่ารายการเนี้ยคิดว่ามันจะเป็นรายการแบบไหนในความคิดของพวกเรา
นอน
เหมือนลุย
ตู้ปลาออนทัวร์ป่ะคะ
ตู้ปลา on tour ป่ะ
รายการเที่ยวอ่ะพูดมา
เออกินเที่ยว
คิดว่าจะอยู่ในไหน ต่างประเทศ
อยู่ใน
นอกประเทศ
โอ้โห
กรุงเทพ ในกรุงเทพในกรุงเทพ
ในกรุงเทพ
หน้าหอ
อ่ะ อะไรนะ
ในหอเลยหรือเปล่าเสีย
อ่ะก็คือรายการเนี้ยก็คืออย่างที่ว่าแหละจะพาไปเที่ยว
คืออะไรทุกคนตื่นเต้นหน่อยว้า
เฮ้ย
เย้
วไปเที่ยวไปเที่ยวว้าว
เลย
สุดยอดไม่เคยไปเที่ยวมาก่อน
แต่การไปเที่ยวนะที่นี้คือจะเที่ยวเฉยๆไม่ได้ก็คือจะพาไปเที่ยวในเมืองเนี่ยแหละก็คือให้มันสอดคล้องกับ Girl in the City พี่อยากรู้ว่าแต่ละคนอะเที่ยวในกรุงเทพกันบ่อยปะ
บ่อย
อ่ะที่ไหนบ้างไหนว่ามา
สยาม
สยามโอเค เออ
สยามจบ
มีที่ไหนอีกไหม
หนูชอบไปแถวๆแบบแม่น้ำเจ้าพระยา
เออ
นี่ เป็นพญานาค
เออ
บ้านศิลปิน
แล้วศิลปิน
ของบางหลวง
อ่า
มา
เอาเวลาจากไหนมาเที่ยว
เออ
อ่านี่ไง
แล้วถ้ามีเวลา
ถ้ามีเวลา
อยากไปไหน
ไปสวน
ส่วนอะไร
สวนเบญ
อืม
ติดลม
สวนสาธารณะ
ตีกบ
สวนสาธารณะ
อืม
หนูไปบรรทัดทอง
อืม
ชัดไปชัดไปลูก
มารินอินดี้
อันนี้ หนูก็ไปสวนสาธารณะเหมือนกัน
อืม
ที่มีดอกไม้เยอะแล้วก็มีปั่นเป็ดปั่นเป็ดอ่ะ
จอดรถ
เออเออชอบไปสวนรถไฟปั่นจักรยานด้วยปั่นจักรยานด้วยอันนี้ชอบไปไหน
ชอบอยู่บ้าน
โอเคเราเป็นคนชอบอยู่บ้านสองคน
โอเคถ้าสมมติว่ามีเวลาให้1 วันเลือกสถานที่มาคนละหนึ่งสถานที่
บ้าน
บ้าน ลองดู
ไม่อยากไปสวนสนุก
ไปด้วย
ไปด้วย
ไปด้วยไปด้วย
ถ้าเรื่องอันนี้จะให้ไปไหมคะ
เอออันนี้จะอยู่ที่เราเพราะว่าจะมีเกมต่อจากนี้
ฮะ
เออจะมีเกมต่อจากนี้วันนี้ Girl in the City มันจะมีความแบบเที่ยวในเมืองซะส่วนใหญ่ แล้วคือในกรุงเทพของเราอ่ะมีใครรู้บ้างว่ากรุงเทพเรามีทั้งหมดกี่เขต
มีทั้งหมด
77นั่นจังหวัด
เออ
เออ
32 33
อืมไหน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 ลอง
29
อืมใกล้ละใกล้ละ
ใกล้แล้ว
27
50 เขต ไม่ได้มีบอกว่าห้ามเปิด50 เขต
โอเคโอเคโอเค50 เขต วันนี้พี่จะให้เราสำรวจกรุงเทพทั้งหมด50 เขต โดย ลองดูใต้โต๊ะฝั่งนี้
ฮะมีขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยอะไรวะนั่น เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ my Buddha
อ๋อคือ
ก็คือ
แผนที่ประเทศไทย
แผนที่กรุงเทพ
เทพโว้ย
ก็คือด้วยความที่กรุงเทพจะมีทั้งหมด 50 เขตใช่ไหมพี่จะให้ทุกคนเลือกคนละ 6 เขต ว่าแต่ละเขตนั้นมีจุดเด่นอะไร มีจุดไหนน่าสนใจ แล้วเลือกมาทั้งหมด 3 เขตที่เราชอบที่สุด
เอาเลยปะ
การเลือกครั้งนี้อาจจะส่งผลหรือไม่ส่งผลใน EP หน้าๆนะจ๊ะ บอกก่อน
ต้องตามตัวเลขไหม
ต้องมีเหตุผลด้วยนะที่เลือก
เออ ใช่
เอาสีชมพู
เอาเขตไหนไม่รู้ search ได้ มารินสีอะไร
บางกอกเลยบางกอก
แดงแพนเค้กสีอะไรครับ
สีน้ำตาลค่ะ
บอกของแต่ละคนหน่อยว่าเลือกเขตไหนไปกันบ้างที่
ได้จากนิยาเลย
เขตวัฒนาค่ะไม่รู้เลยเลือกไปก่อน
ไม่ได้ดิ
อ๋อชอบมาก มันเป็นสถานที่ที่ใช่ค่ะว่าเราไปเช็คมาแล้วแบบถูกใจมาก
มีอะไรมีอะไร
มีอะไร
เดี๋ยวนามีอะไร
โรงเรียนปะมีโรงเรียน โรงเรียนวัฒนา
กระโปรงแดง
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 ชอบกระโปรงแดง แล้วมีอะไรอีก
โดนจี้โดนจี้
อันนี้มันนึงขอเวลา
เทอร์มินอลมีเอ็มควอเทีย
มีเอ็มคอเทียค่ะ
ชอบไปช้อปปิ้ง
ชอบไปซื้อของที่นั่น แล้วก็ต่อคิว มีเบาด้วยชอบไปกระโดดดึงดึง
โอเค
อ่ะ ต่อไป
หนูเลือกเขตบางรักค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าแถวนั้นเป็นแบบแถวที่ตัวเองอยู่มาทั้งชีวิตแบบอยู่โรงเรียนก็อยู่แถวนั้นมาตลอดอะไรเงี้ยก็แบบใช้ชีวิตอยู่ส่วนนั้นซะส่วนใหญ่อะไรอย่างงี้แล้วก็คิดว่าของกินอะไรดี แล้วก็เขตบางรัก เช่น ก็ร้านทั่วไปเป็น feel street food feel แล้วก็ชอบเพราะว่าพี่ชายเรียนอยู่แถวนั้น ใช่ ก็เลยได้เขตนี้
หนูเลือกปทุมวันปทุมวันเป็นรู้สึกว่าเป็นโซนที่เป็นแบบจุดศูนย์กลางของแบงคอกอะแล้วก็แบบรู้สึกคุ้นเคยกับปทุมวัน เพราะว่ามันมีแบบห้างสรรพสินค้าเยอะมาก เช่นสยามเซ็นทรัลหรือว่าแบบอื่นๆ แล้วมันก็ อะไรอะขำทำไมอะไม่เรารู้สึกว่ามันสะดวกสบายเพราะว่าแบบการเดินทางโดย Public อะเออใช้ได้อะไรแบบนี้แล้วก็แบบอาหารของกินก็เยอะมีให้เลือกเยอะมากถือว่าถ้าไปก็น่าจะแบบพาไปได้หลายที่
ฉันเชิญ
รู้จริง
หนูเลือกสาทรเพราะว่าโตมากับที่นี่ เพราะว่าหลับตาเดินได้เลย ใช่แล้วก็
คอนเทนต์แรกของเรานะครับผม
หลับตาเดินสาทร
หลับตาเดิน
สิ่งแรกของสาทรที่โมเน่อยากถ้าจะพาไป
ออนเซ็นออนเซ็นสาทรมีออนเซ็นด้วย ใช่ค่ะโอเค แล้วก็เลือกเขตยานาวาค่ะเพราะอยู่ข้างสาทร จบ ก็คือกันก็คือคนบ้านเดียวกัน
มีสถานีตำรวจ
ใช่มีสถานีตำรวจมีโรงเรียนด้วยโรงเรียนหนูก็อยู่แถวนั้น
จริง
แล้วก็มีเขตภาษีเจริญค่ะ เพราะว่าชอบไปวัดที่นี่ วัดประจำชื่อวัดปากน้ำไปปล่อยปลาไปทำบุญ ใช่
จุดเด่นของวัดเนี้ยคืออะไร
เขาสะอาดมาก เป็นวัดที่แบบสะอาดแบบว่าไปแล้วแบบไม่ร้อนเลย ไม่รู้เขาทำยังไงให้แบบไม่ร้อนแบบนั่งตรงไหนก็เย็นไปหมดเลยแบบว่าอิ่มบุญไงอิ่มบุญ แล้วก็แมวเยอะด้วยแมวเยอะ
น่าสนใจนะถ้าโมเน่พาไปเที่ยววัด
แล้วก็บาง แล้วก็บางซื่อนะคะ เพราะว่าได้ยินมาว่าเป็นสถานีรถไฟ หนูชอบรถไฟก็เอาบางซื่อด้วย แล้วก็วังทองหลัง อันนี้ไม่รู้เห็นชื่อน่าสนใจดีก็เลย
คือยังไม่รู้ว่ามีอะไร
ยังไม่รู้ไงเรา explore อะไรใหม่ๆโอเคหมดแหละหมดยังหมดแหละ
อ่ะย้อนกลับมาก่อนย้อนกลับมาก่อน <laughs> มีเรื่องมากกว่าหนึ่งนี่ใช่ไหม
สายไหมค่ะ
สายไหมเพราะว่าหวาน
อร่อย มีหลายรสชาติ
โอเคอ่ะสายไหมเพราะ
เพราะมันดูไกลดีแล้วก็หนูชอบนั่งรถก็เลยแบบว่าอยากนั่งไปไกล
ไม่ไปเชียงใหม่
แต่ใหม่มีที่ปั้น
ๆมีอันนี้ดินเผา มีที่ปั้นดินเผา ดินแดงค่ะ เพราะว่าบ้านหนูอยู่แถวดินแดงแล้วก็แบบว่าคุ้นๆชื่อก็เลยเรียก
อ๋อเป็นชื่อที่คุ้นเคย หนูเลือก บางกะปิเขตบางกะปิค่ะ เพราะว่า ชอบไปห้างเดอะมอลล์บางกะปิใช่ชอบไปห้างเดอะมอลล์บางกะปิใช่ไหมแล้วก็เมื่อกี้แอบไปรู้ศึกษาข้อมูลมานิดหน่อย มันมีไอ้นี่ด้วย สนาม ฟุตบอลราชมัง
จะไปเตะบอลเหรอ
แน่นอนเป็นแบบคนแบบเป็นผู้ชาย
สนามฟุตบอลราชมังมันคือสนามราชมันคือสนามที่ไว้จัดคอนเสิร์ต
ใช่ใช่แบบชอบไปดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบเลือกที่นี่ค่ะ
ใช่ไหม
หูจนถลอกแล้วอะ
เลือกราชเทวีที่หนึ่งเพราะว่า ราชเทวีอ่ะมันมีคาเฟ่เยอะ จบ
มีได้
มีได้ทาง
มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้หลายที่เลย
มันใกล้เลยอ่ะ
ใกล้ๆเดินทางง่าย
ใช่หนูไปที่นั่นบ่อยเพราะว่าหนูแบบมีเรียนพิเศษที่นั่นแล้วหนูก็เลยไปบ่อย ใช่ค่ะ
ไม่สาระ
หมดยัง
มีอะไรอีก
พญาไทคาเฟ่ก็เยอะนะ
ใช่
คาเฟ่แบบว่าทุกซอกเลย
อ่ะเอมมี่
ระบายเข้มสุดคือย่านพระนคร
อืม
เพราะว่าเป็นย่านที่ติดแม่น้ำแล้วหนูชอบนั่งเรือแล้วก็แบบมีที่เที่ยวแบบย้อนยุคเยอะๆเยอะๆเยอะๆหนูชอบอะไรแบบเก่าๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เบอร์5สัมพันธวงศ์มีแบบเยาวราชมีแบบ
ปิด
สัมพันธวงศ์มีสำเพ็งมีสำเพ็งมีแบบริเวอร์ซิตี้ทรงถนนทรงวาดนี่หนูจองตรงแม่น้ำหมดเลยตรงนี้ แล้วก็
ระบายแม่น้ำ
ระบายแม่น้ำด้วย เบอร์2ก็คือบางกอกใหญ่ หนูเพิ่ง search มาเขาบอกว่ามีบ้านศิลปินด้วยที่เจลลี่ชอบ
ที่บางกอกใหญ่ของหนูไม่ใช่ มันมีสองอัน
แบ่งกัน
แบ่งกันแบ่งกัน
แล้วก็มีบางนาเขาบอกว่าบางนามันไอเนี่ยมันติดกับบางปูที่มันมีนกเยอะๆอ่ะพี่แบบที่แบบ
อืม
หนูชอบตากอากาศอะไรเงี้ย แล้วก็บางขุนเทียนก็เป็นทะเลหนูชอบทำไมมีแม่น้ำทุกที่เลยแต่ว่า ชอบน้ำ
หนูเลือกห้วยขวางเพราะว่าของกินเยอะมากแบบขับรถผ่านแล้วแบบว่าเจอแบบของกินแบบเยอะมากๆตลอด
มีร้านนวดแถวบ้าน
มีร้านแถวบ้านเอมมี่ดีมาก แล้วก็มีแต่รู้จักของกินก็เยอะแล้วก็มีสวนรถไฟด้วย เมื่อกี้เลือกบางกอกใหญ่นี่เลือกบางกอกน้อย เพราะว่าไปหาข้อมูลมาแล้วมันมีแบบว่าสถานที่เที่ยวที่เป็นแบบแหล่งชุมชนเยอะเป็นแบบท้องถิ่นอะไรเงี้ยแล้วมีความแบบว่าน่าสนใจมาก เย่
มองกล้องไหนคะ หนูเลือกธนบุรี เพราะว่ามี
วัดอรุณ
วัดใช่เอ้ยไม่
มีพระเจ้าตาก
มันไม่ได้อยู่เขตธนบุรีบุรีมีตลาดภูนี่ไปหาของกินที่นี่แล้วมีอะไรอีกที่หนูไม่รู้
เอา
มีอะไรเขตธนที่มันแบบ
มีวัดแล้วก็มันจะเป็นพิพิธภัณฑ์ของทหารเรือ
เอานี่ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ของทหารเรือด้วยนี่
นี่ไงวัดอรุณฝั่งธน
ใช่
ใช่ใช่
ฝั่งธนเฉยๆแต่มันไม่ใช่เขตธนบุรี
อ้าวเหรอ
คือหนูอะ search ไปอะหนู search ไปว่าเขตธนบุรีแต่มันขึ้นฝั่งธนบุรีมันก็เลยรวมแบบว่ากระจุกนี้มาให้เลยแต่ว่าก็คิดว่าธนบุรีก็น่าจะมีอะไรที่น่าสนใจเยอะคือมีตลาดพลูก็พอใจแล้วเพราะว่าจะไปกิน
วังหลังวังหลัง
วังหลังมีด้วยเหรอ
ไม่รู้ ก็ฝั่งธนอะ วังหลังอยู่บางกอกน้อย
อ่าใช่ น่าสนใจนะคะก็มีโรงพยาบาลด้วยก็สามารถเข้าไปศึกษาได้ แล้วหนูก็เลือก หนูเลือกหนองจอก เพราะว่านี่หนูไป search มามันมี ฮาราจูกุที่หนองจอกนะจ๊ะคือญี่ปุ่น
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นแบบว่าเมืองจำลองบ้าแบบว่าญี่ปุ่นนะแล้วมันก็แบบมีกิจกรรมเยอะมากน่าสนใจมาก ดีนะให้เลือกมาเพราะหนูเลือกหนูไม่รู้หนูชอบเลือกมันใหญ่ๆเห็นปะ คือเลือกไว้ก่อนคือมันใหญ่ก็เลยเลือกไว้ก่อน
ใหญ่ไว้ก่อน
เพราะมันคิดว่าใหญ่ใช่ไหมมันก็น่าจะมีที่เที่ยวเยอะไง
อ่ะต่อไป ซินดี้
ถือให้ด้วย
บ้านศิลปินอยู่
ก็ที่ที่หนูระบายเข้มที่สุดก็คือบางกอกใหญ่ค่ะเพราะว่ามันมีแบบว่าพวกวัดแล้วก็คลอง แล้วก็แบบตลาดคาเฟ่เยอะมันดูแบบว่าสนุกดีแบบว่า สนุกสนุกหรือเปล่า
ดูสงบ
แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นบางแคค่ะเพราะว่าอยู่แถวบ้าน
เพราะว่าเป็นคนแคร์
โอเค
คนบางแคแคร์บางคน
ก็เลยแคร์ เอาไปขอเล่นขอเล่นนะคนบางแคแคร์บางคน ฮะแปลพอเหอะไป รู้ก็ต่อเลยว่า
เพราะว่าบางแคมันแบบว่าอยู่ใกล้บ้านหนูแล้วก็แบบว่ามีพวกคาเฟ่ตลาดเหมือนกัน แล้วก็ มันก็รู้สึกว่าค่อนข้างต่างจากในเมืองที่แบบว่าอยู่แถวๆนี้มันแบบว่าเงียบๆกว่า
เป๊ะเลยเนี่ยที่เขียนอะไรอ่านเป๊ะเลย
แล้วเราจะมีสคริปต์
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะไปอ่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นคลองเตยค่ะ เพราะว่ามีสวนเบญจกิติค่ะ แล้วก็ชอบไปปั่นเป็ดค่ะ
โอเค เย่
เมื่อกี้เหมือนให้ทำความรู้จักในแต่ละเขตใช่ไหม เพื่อพี่จะเก็บข้อมูลนั่นแหละ พาเราไปทัศนศึกษากัน แต่คอนเซปต์รายการคือมันจะมีคล้ายๆแบบ เหมือนเราไปเที่ยวโดยที่มีพี่เลี้ยงเด็กก็คือจะมีพี่วิทยากร ซึ่งไม่ใช่พวกพี่ทีมงานแน่นอน
อุ้ย
ผมว่าพี่มีความรู้
แล้วแต่ในการไปเที่ยวครั้งนี้พี่จะมีภารกิจลับให้ ซึ่งภารกิจ
ภารกิจเลยนะคะ
ภารกิจลับจะขึ้นอยู่กับคำถามที่น้องๆตอบนะตอนนี้ช่วยกันตอบได้ช่วยกันตอบได้ช่วยกันคิดได้ เพราะว่ามันจะส่งผลต่อทุกๆ EP เป็น butterfly effect
Butterfly มารายงานตัว butterfly
มันไม่ยากมันไม่ยากแต่อันนี้คือจะเป็นกิมมิคเล็กๆเฉยๆอยากรู้ว่าน้องๆเป็นเด็กในเมืองจริงหรือเปล่า
หิวอ่ะ
ฮะ
ไม่จริงเป็นเด็กต่างจังหวัด
ถูก
มาไหนลองเริ่มคำถามแรกตอบได้ไม่ได้ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นมาเมื่อกี้เหมือนมีคนพูดถึงสถานีกลางไปแล้วใช่ไหม พี่อยากรู้ว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตน์ตั้งอยู่ที่เขตไหนของกทมข้อแรก เขตสถานีกลางข้อ2เขตบางซื่อข้อ3สุดเขตเสลดเป็ด
บางซื่อเขตเสลดเป็ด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 เขตสลด
เมื่อกี้โมเน่ยกมือคนแรก
บางซื่อ
บางซื่อถูกต้อง
เอามันไม่สุดเขตเสลดเป็ดนะ
ก็เขาบอกว่า
เข้าใจผิด
แกเลือกบางซื่อดิ
โอ้โห
เอาแล้วสุดเขตตอนนี้
เสลดเป็ดหนูอะ
มีในนี้เดี๋ยว
ไอมีอันนี้เป็นแบบคำถามเล่นๆเฉยๆเล่นๆอ่ะ
เล่นเล่นแต่ butterfly effect นะ
มา คำขวัญประจำเขตนี้คือเขตอะไร พระพุทธรูปขาววัดลาดกระบัง ปลาดังวัดลานบุญ หัวตะเข้มีหุ่นองค์เซียน สถาบันเรียนวิศวกรรมอุตสาหกรรมที่นิคม แหล่งอุดมด้วยคูคลองโบสถ์สักทอง วัดทิพพาวาสสวนนกธรรมชาติแขวงลำปาง
อันนี้ประเทศหรืออะไร
เขตข้อแรก เขตลาดกระบัง ข้อ 2 เขตดอนเมือง ข้อ 3 เขตบางบอน
เอาใหม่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 
หนึ่งสองสาม
เยียวยา
เฮ้ยเอ็งจะไม่ได้
สอนอย่างเงี้ย
ไม่นับแต้มมันเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่ง
สองสาม
ลาดกระบัง
แน่ใจเปล่า
แน่ใจ
มันมาก
ผมเป็นคนมั่นใจ
ถูกต้องถูกต้อง
โอ้โหเป็นไรนะขออีกทีนึง
เป็นคนมั่นใจแล้ว
ย้อนกลับไปต้นคลิป
นานมีอะไร
โรงเรียนปะ
มีโรงเรียน
โรงเรียนวัฒนา
กระโปรงแดง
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 โอ้โหแดง
มาข้อ 3 มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ตั้งอยู่ที่เขตอะไร 1 เขตราชเทวี ข้อ 2 เขตปทุมวัน ข้อ 3 เขตเส้นใต้
รอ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 
โอ้โอ้
หมูห้าสี่สามสอง
โอ้ย
โมเน่ว่ะ
ปทุมวัน
ฮะ
ปทุมวัน
ปทุมวัน
ปทุมวันปทุมวันถูกต้องเห็นว่าบอกแล้วง่าย
เด็กเมืองของจริงเด็กเมืองของจริง
ข้อ 4
เด็กเมือง
คำขวัญเขตนี้คือเขตอะไร
เอาอีกแล้วอ่ะ
เออ
ชอบมากของขวัญ
เขตนี้ยิ่งใหญ่ด้วยสถาน หน่วยงานทหารกระทรวงการคลัง โทรทัศน์ดัง 5 สี อีกทั้งกรมประชาสัมพันธ์ สถานสำคัญการสื่อสาร สะพานควายหนาแน่นผู้คนพหลโยธินรถไฟฟ้า ชาวประชาสุขสันต์ ข้อ 1 เขตพญาไทข้อ 2 เขตราชเทวี ข้อ 3 เขตห้วยขวาง
ไม่รู้
หนึ่งสองสาม
เอมมี่
เอมี่
หนูว่าพญาไทจะตายไหมถ้าหนูตอบผิด
ทำไมถึงตอบว่าพญาไท
หนูจำได้ว่าหนูไปโรงพยาบาลแล้วแบบหนูจำได้ว่า มีกองทัพบกอ่ะไอช่องอ่ะ อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาล
นี่ล่ะ
ใช่ปะ
เก่ง
นี่แหละนี่แหละ
คำตอบก็คือถูกต้องเฮ้ยเอาหมดเลยอ่ะ
เขต 4.00
เออ
จริงความรู้รอบ
มาต่อไปข้อที่ 5 ตลาดดอกไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในกรุงเทพมหานครคือที่ใด ข้อ 1 ตลาดสี่มุมเมือง ข้อ 2 ตลาดปากหม้อ ข้อ 3 ตลาดปากคลองตลาด
ไม่มีปากคลองตลาดสองอันนะ
ปากคลองตลาด
ปากคลองปาก
ปาด
ปากคลอง
ปากคลองตลาด เออ
แต่ปากคลองตลาดขายดอกไม้อะไร
อะไรนะ
แต่ไม่รู้ว่าเก่าแก่หรือเปล่า
มันดังอ่ะ
อ่ะลองตอบลองตอบ
ปากคลองตลาด
อืมถูกต้อง
เย้ มันมีตลาดปากหม้อด้วยเหรอพี่
รู้ไหมว่า ไม่มีพี่ตั้งมาเล่นๆเฉย
อ๋อ อยากรู้ไงอยากรู้ตลาดสี่มุมเมืองอยากรู้
ๆอยากรู้อะ ตลาดสี่มุมเมืองมีอยู่แล้ว
สี่มุมเมืองมันขายผลไม้ปะ
อ๋อเหรอ
สี่
อยากรู้ไง
ขายหมดขายพี่ว่าเขาขาย
สี่มุมเมืองเป็นตลาด
แต่แบบ
ขายหมดนะ
ตลาด
ตลาดเลยอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นปากคลองตลาดอ่ะเท่าที่พี่หาข้อมูลมามันน่าจะเกือบ100
เลย
ปี
โอ้
เลยนะในกรุงเทพมหานครใช่คือเขามีมาตั้งแต่แบบสมัยรัชกาลที่6
โอ้
อืม ถูกโอเคก็ถือว่าน้องๆมีความรู้ในเกี่ยวกับตัวเมืองกทมได้ดี
อ่า
เก่งนะเนี่ยพวกเรา
เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีวิทยากรแล้ว
อ่า
เออ
เฮ้ยสักนิดสักหน่อย
มีหน่อย
มีหน่อยมีหน่อย
อยากบอก EP แรกเลยว่ะ
บอกเลยอย่ามาพูดขึ้นหัวอย่างนี้แล้วไม่จบ
จะได้ทำกันบ้านไง
จะได้ทำกันบ้านมา
ได้นะ
พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
เอาบอก
มาสถานที่แรกที่เราจะไปก็คือท่าเตียน
โดนจี้แล้ว
พี่ให้หนูลุ้นก่อนดิให้หนูลุ้น
ไม่ทันลุ้นเลย
เลยจะกัดฟันอ่ะขอลุ้นก่อน
สถานที่แรกที่เราจะไป ยัง ท่าเตียนท่าเตียน
เดี๋ยวไปทำการบ้านมา
ท่าเตียนอยู่ในเขตอะไร
เขตอะไรอ่ะ
ในเขตท่าเตียน
ลองหาก่อน
ท่าเตียนค่ะ
ลองหาก่อน
พี่บอกมา
วีวัฒนะกรุงเทพมหานคร
เขตพระนคร
เรียบร้อย
ใครเลือก
เฮ้ยได้นั่งเรือไหมพี่
อยากนั่งไหม
อยากว่ายน้ำอ่ะ
อยากนั่งเรือ
อยากว่ายน้ำ
ว่ายน้ำเลย
อยากว่ายน้ำในคลอง
เอาดี
ก็วันนี้โปโลของเรา EP 0ก็หมดณตรงนี้
เย้ จบไปแล้วนะคะกับ EP 0 ของ Girl in the City วูซึ่ง EP นี้ก็เป็นการแบบว่าได้แบบดูรู้จักสถานที่ในกรุงเทพต่างๆนานาคือเขตต่างๆ แล้วเราก็แน่นอนว่า EP 1 ก็คือเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ใกล้เทศกาลอะไรเอ่ย
ปีใหม่ Merry Christmas ใดๆนะคะ
เรามา
ยังไงดีอวยพรทุกคนอวยพรคนดูนะคะ
อาทิตย์ละคนเลยทีละคน
เอาก่อนเลย
อ้าวโยน
เอาโยนโย
ไม่ได้ไม่ได้เอาก่อนเลย
อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้องแกล้งสิดีแกล้ง
ไอ้แกสิดีเอา เริ่มก่อนได้เปรียบว่าได้พูด
Merry Christmas
เย้ Happy New Year เย้
สุขสันต์ปีใหม่
เดินทางปลอดภัย
เมาไหมครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะคะ
ไอ้เย้
อยู่ข้ามปีไปกับพวกเราด้วยกันนะคะ
ขอให้ไปเที่ยวให้สนุกนะคะ
เพราะว่าต้องดูรายการพวกเรา อะไรวะ ยังไม่มีเพราะต้องดูรายการพวกเรานะคะ ทุกคนจะได้ไปที่เที่ยวต่างๆนานาวู้เย่สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากรายการพวกเราด้วยนะคะ ที่จะเจอกันในปีหน้าซึ่งคอนเทนต์ปล่อยออกมาเยอะแยะแน่นอน ทุกคนจะไม่เหงา ใช่ไหม
รอติดตามนะคะ ก็กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้นะคะ เย้สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
นอน